คิดว่าเป็นสนามเด็กเล่นเหรอครับ เร็ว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 คิดว่าเป็นสนามเด็กเล่นเหรอครับ
พร้อม จับเวลา เริ่ม
หนูไหวอยู่แล้ว
เหลือเวลา 30 วินาที
สู้ๆนะครับใกล้แล้ว
หมดเวลา
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรกันครับ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คิดว่าตัวเองทำได้ดีไหมครับ
คิดว่าก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะคะ มีความสามารถในด้านเต้นฟ้อนรำแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาเป็นทหารของ Smile Army
ก็คิดว่าในส่วนตัวเป็นคนชอบเต้นชอบแบบการแสดงออกเนี่ยค่ะ
เราสองคนค่ะก็มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็ทำไมถึงอยากให้หนูมาเป็น
ก็น้องจบคณะนี้มาโดยตรงค่ะการเล่นละครเวทีเป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเป็นพิธีกรของโรงเรียนการบินกำแพงแสนค่ะ
ค่ะ ก็มาลองสนามจริงๆ อันนี้ก็เป็นสนามแรกค่ะ เป็นสนามจริงจังสนามแรกเลยก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ค่ะ ก็ สนุกดีค่ะวันนี้ได้มาเจอหลาย ๆ คนด้วยค่ะ
ไปวิ่งกันต่อ ลุย ไปภาควิชาการต่อเลย ลุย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 
เริ่มทดสอบ
เริ่มทดสอบครับ
จับเวลา
โอ้ยข้อสอบคือยากแท้นอ พรุ่งนี้เจอกัน โชว์ความสามารถพิเศษออกมาให้เต็มที่นะครับ